แก่แล้วเลิกรับใช้ลูกหลาน เมื่ออายุมากขึ้นหลายคนยังคงทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับลูกหลานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทำทุกอย่างเพื่อให้พวกเขาสบาย แม้ว่าตัวเองจะเริ่มเดินช้าลง มือไม้ไม่แข็งแรงเหมือนเดิม แต่ก็ยังคงลุกขึ้นมาทำกับข้าว ดูแลบ้าน และช่วยเหลือทุกอย่างเท่าที่ทำได้ เพราะคิดว่าเป็นหน้าที่ของคนเป็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ที่ต้องดูแลลูกหลานไปจนวันสุดท้ายของชีวิต แต่เคยถามตัวเองบ้างไหมคะว่า เมื่อไหร่ถึงเวลาของเราที่จะได้พักสักที ความรักและความห่วงใยเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าการช่วยเหลือลูกหลานเป็นเรื่องที่ทำให้เรามีความสุขทางใจ แต่ในขณะเดียวกัน มันอาจเป็นดาบสองคมที่ทำให้เราลืมดูแลตัวเองนะคะ ลืมไปว่าเรามีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ ไม่ใช่แค่ตื่นขึ้นมาเพื่อรับใช้คนอื่น ลูกหลานของเราเติบโตแล้วค่ะ พวกเขามีชีวิตของเขาเอง และต้องเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองบ้าง บางครั้งการที่เราทำให้ทุกอย่างกลับเป็นการขัดขวางไม่ให้พวกเขาเติบโตอย่างแท้จริง พวกเขาอาจจะเคยชินกับการพึ่งพาเรา จนลืมไปว่าต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ดังนั้นแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ หยุดแบกภาระที่ไม่จำเป็น และหันมาดูแลตัวเองบ้าง ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบที่เราต้องการค่ะ ออกไปพบปะเพื่อนฝูง ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำแต่ยังไม่มีโอกาส พักผ่อนและให้ร่างกายได้ฟื้นฟูบ้าง ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การให้จนหมดตัวและหมดแรงค่ะ แต่คือการให้อย่างสมดุล รู้ว่าเมื่อไหร่ควรช่วย และเมื่อไหร่ควรปล่อยให้ลูกหลานได้ดูแลตัวเองบ้าง อย่ากลัวว่าพวกเขาจะลำบากนะคะ เพราะทุกคนต้องผ่านช่วงเวลานั้นเพื่อเติบโตค่ะ เราเองก็เคยผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้ว แก่แล้วไม่ได้หมายความว่าต้องหมดคุณค่านะคะ แต่หมายถึงช่วงเวลาที่เราควรให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้น ใช้ชีวิตให้เป็นของตัวเองค่ะ ไม่ใช่เพียงเพื่อรับใช้คนอื่นไปตลอดชีวิตนะคะ ความรักและความห่วงใยเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่บางครั้งการช่วยเหลือมากเกินไปอาจทำให้ลูกหลานไม่ได้เติบโตอย่างแท้จริง ถึงเวลาแล้วเราต้องหันมารักตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ ปล่อยให้พวกเขาเรียนรู้ได้รับผิดชอบชีวิตของตัวเองด้วย ถ้าคลิปนี้โดนใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกทุกคนว่าคุณคิดยังไงกับคลิปนี้นะคะ กับเรื่องนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ